ใครที่เหมาะสมกับการใช้ Sculptra แก้ปัญหาก็คือเวลาเราดึงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดผิวมันมีความยืดเยอะๆเนี่ยแสดงว่าเขามีความ loss of firmness ผิวไม่ firm ผิวไม่แน่นละเป็นหนึ่งในข้อบ่งชี้ที่เราจะแก้ไขปัญหาด้วย Sculptra หรือคนที่มีความแก้มห้อยร่องน้ำหมากเห็นชัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ Sculptra ในการแก้ปัญหาได้ เวลาอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆอะค่ะคอลลาเจนเขาจะหายไปประมาณ 1% ในทุกๆ ปีเลย ตัว Sculptra ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ผลที่ได้จากการทำ Sculptra นะคะ ก็คือ 1 เรื่องของ lifting จะได้อะเรื่อง lifting ก็คือหน้ามันจะยกขึ้นไป 2 ในเรื่องของคุณภาพผิว 3 ในเรื่องของผิวที่มีความหนาตัวขึ้น เพราะเวลาเราอายุเยอะขึ้นนะคะ ผิวมันจะบางไปเรื่อยๆ คนที่มีปัญหาเรื่องของผิวไม่แข็งแรง ผิวยืด ผิวย้วย ริ้วรอยเล็กๆ ที่โบท็อกไม่สามารถแก้ไขได้ อยากกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวเด็กก็ Sculptra เป็นตัวเลือกที่ทำให้หน้าเราเด็กลงเป็นธรรมชาตินะคะ